ชาวบ้านที่อยู่รอบเหมืองทองคำใน3จังหวัดพิจิตรเพชรบูรณ์และพิษณุโลกเจ็บป่วยได้รับทุกข์ทรมานมานานนับ10ปีโดยไม่ทราบสาเหตุจนนักวิชาการได้ไปตรวจเลือดพบสารโลหะหนักอยู่ในระดับที่อันตรายกว่าที่ทางการจะสั่งปิดเหมืองก็30วันนั้นก็ถือว่าสายไปเสียแล้วค่ะ
บ่อทิ้งกากแร่จากเหมืองทองอัครารีซอร์เซสที่ตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรและเพชรบูรณ์สองบ่อสูงเท่าภูเขาและมีขนาดใหญ่เท่าทะเลสาบใหญ่ ใครไม่รู้เดินทางมาท่องเที่ยวก็จะสัมผัสเอาสารพิษเข้าไปโดยไม่รู้ตัวเช่นสารพิษไซยาไนด์และโลหะหนักเช่นอาร์เซนิกและแมงกานีสที่รั่วไหลซึมสู่สิ่งแวดล้อมไหลไปกับน้ำและฝังในดินพืชและห่วงโซ่อาหารที่หล่อเลี้ยงลูกเล็กเด็กแดงและชาวบ้านที่อยู่บริเวณโดยรอบ4หมู่บ้านผู้ได้รับสารพิษเข้าไปอย่างไม่รู้ตัวและกว่าที่นายสุรพงษ์เชียงทองอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือกพร.จะออกคำสั่งให้เหมืองทองหยุดประกอบกิจการ 30 วันเมื่อวันที่ 13 มกราคมก็สายเกินไปเสียแล้ว
ถือเป็นครั้งแรกหรือถือเป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้เพราะว่า ตอนนี้เราตรวจเลือดเป็นแล้ว700กว่ารายนะฮะที่เป็นการ เจาะ ทั้งพนักงานเหมืองแล้วก็ทั้งประชาชนที่อยู่โดยรอบเหมืองแร่ทองคำตรงนี้เนี่ยก็ได้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์มาช่วย เพราะว่าทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ได้รับการร้องเรียนเหมือนกันจากประชาชน ทีนี้ในหน่วยงานของเราเนี่ยมีนักเทคนิคการแพทย์ช่วยในการตรวจ ส่วน เรื่องของการเจาะเลือดเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเรา การวิเคราะห์ก็แบ่งกันไปวิเคราะห์ในส่วนของโลหะหนักก็ส่งให้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เป็นคนดำเนินการ ส่วนในส่วนของทาง มหาวิทยาลัยรังสิตเราก็ส่องกล้องดูการแตกตัวของเซลล์ นะฮะว่ามีความผิดปกติหรือเปล่า
ประชาชนที่อยู่รอบเหมืองทองคำยังได้ร้องทุกข์ต่อกระทรวงสาธารณสุขหลังจากทีมนักวิชาการมหาวิทยาลัยรังสิตและแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แถลงผลการตรวจเลือดของประชาชนที่อาศัยอยู่รอบเหมืองทองคำใน3จังหวัดภาคเหนือตอนล่างคือพิจิตรเพชรบูรณ์และพิษณุโลกจำนวนกว่า700คนพบว่า 400 คนมีปริมาณสารแมงกานีสและสารหนูในเลือดสูงเกินมาตรฐานอีกทั้งยังมีแถลงผลการตรวจความผิดปกติของ DNA ในกลุ่มตัวอย่าง 500 คนพบว่ามีความผิดปกติของ DNA ถึง 200 คนซึ่งจะส่งผลร้ายต่อพันธุกรรมที่กลายพันธุ์ในอนาคตจากอดีตถึงวันนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดลงมาดูแลจริงจังล่าสุดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สมศักดิ์ชุนหรัตน์ได้ลงพื้นที่เหมืองทองพิจิตรไปดูข้อเท็จจริงและเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาทางช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน
ในผล เลือดที่ออกมาเนี่ยเนื่องจากว่า ผลเลือดออกมาแล้วเราค่อนข้างจะเป็นห่วง เราพบการปนเปื้อนของโลหะหนักซึ่ง หลักๆก็มี2ตัวคืออาร์เซนิกตัวหนึ่งคือสารหนูนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแมงกานีสนะฮะสองตัวนี้มีพิษ คล้ายคลึงกัน อาจจะแตกต่างกันบ้างแต่ว่าผลหลักๆของมันก็คือทำให้เกิดเป็นสารก่อมะเร็งนะฮะทำให้เกิดการ เจ็บป่วยทางระบบประสาท แล้วก็เรื่องของผิวหนังเรื่องของการระบบสืบพันธุ์ใน แง่ของการส่องกล้องดูว่ามันมีความผิดปกติของ DNA หรือเปล่าเราก็พบเช่นเดียวกันว่ามันมีจำนวน200กว่ารายนะฮะซึ่งมากมากทีเดียว เรียกว่าสูงมากทีเดียวไม่เคยพบ
เปลี่ยน DNA ไปเลยเหรอคะ
ครับคือ DNA ของประชาชนที่เอามาที่เจาะเลือดมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ผิดปกติ นะซึ่งอันนี้เนี่ยคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็เป็นห่วงทางเราก็เป็นห่วง ดังนั้นเราก็เลยลงไปให้คุณหญิงพรทิพย์ไปพบกับประชาชนก่อนแต่ทางคณะทำงาน5ฝ่ายเนี่ยเรายังไม่ได้สรุปกันนะฮะว่าตกลงแล้วมันมาจากไหนแต่เราคิดว่าเราควรจะช่วยประชาชนก่อน
สารพิษที่เกิดจากเหมืองทองคำที่ชาวบ้านนับพันคนได้รับในเขตพื้นที่เหมืองทองที่กินอาณาเขต3จังหวัดได้สะสมยาวนานกว่า10ปีโดยไม่มีหน่วยราชการใดเหลียวแลจนชาวบ้านเกิดอาการอัมพฤกษ์อัมพาตโรคพาร์กินสันจากพิษสารหนูหรืออาร์เซนิกและแมงกานีสที่มีผลต่อ DNA ที่เปลี่ยนแปลงเซลล์พันธุกรรมสารพิษนี้ถูกทิ้งทั่วบริเวณบ่อทิ้งกากแร่ที่กองสูงเป็นภูเขาอาจซึมไหลปะปนไปในน้ำลำธารดินแพร่กระจายไปในอากาศสิ่งแวดล้อมที่อาจเข้าไปในห่วงโซ่อาหารโดยรอบบริเวณ
หิน แล้วก็ปนกับไซยาไนด์ที่บดละเอียดเนี่ย มันก็คลุ้งเคล้ากันแล้วก็ไปทิ้งในบ่อกากแร่บ่อกากแร่ก็เป็นบ่อเปิด นะพื้นที่บ่อหนึ่งประมาณ400กว่าไร่อ่ะก็เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่มากๆใช่ถ้าเราเข้าไปดูใน
ก็ทิ้งกากพิษพวกนี้
Google Map เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหมันใหญ่มากนะถ้าเทียบกับ สเกลของหมู่บ้านคือมันใหญ่กว่าหมู่บ้านบ่อทิ้งกากแร่นี่มันใหญ่กว่าหมู่บ้านแล้วมันมี2บ่อ ผลจากการตรวจน้ำเบื้องต้นเนี่ยมันค่อนข้างจะชี้ให้เห็นชัดว่าน้ำที่อยู่ใกล้ๆกับบ่อทิ้งกากแร่บ่อที่1เนี่ยมีการปนเปื้อนสูงมาก นะครับซึ่งอันนี้เป็นตัวที่เราคิดว่าน้ำน่าจะเป็น มีเดียหรือเป็นตัวที่พาเอาโลหะหนักแล้วก็สารอื่นๆเนี่ยมันไปกับน้ำ ดังนั้นถ้าการแพร่กระจายมันไปกับน้ำเราก็สันนิษฐานว่าน้ำใต้ดินเนี่ย มันน่าจะเป็น ตัวกระจายด้วยเราก็เลยเจาะดูว่าน้ำใต้ดินมันมีการปนเปื้อนไหมแล้วก็พบอาร์เซนิกแล้วก็พบแมงกานีสในบ่อน้ำใต้ดิน
นับแต่บริษัทอัครารีซอร์เซสเหมืองทองใหญ่สุดในประเทศไทยซึ่งถือหุ้นและบริหารโดยบริษัท Kingsgate ประเทศออสเตรเลียและบริษัทในเครือได้รับประทานบัตรในพื้นที่กว่า 750,000 ไร่หรือ 1,200 ตารางกิโลเมตรตั้งแต่ยุคของนายสุวัฒน์ ลิปตะพันลบอดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเรื่อยมาจนถึงนายจักรมณฑ์ ผาสุกวนิชที่ลาออกจากกรรมการของบริษัทอัคราไมนิ่งเพียง 7 วันก่อนเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในยุคของรัฐบาลคสช.
ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นมาเนี่ยจริงๆปลายเหตุแล้วล่ะแต่คำสั่งของคสช.ที่ 64 67 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ให้ทวงป่าไม้ แผนแม่บทซึ่งคำสั่งของท่านเนี่ยนโยบายเพื่อให้เอาป่ากลับมาอนุรักษ์เพื่อประเทศ แต่ข้อเท็จจริงที่เราพบแล้วเนี่ยมันมีการสำรวจแร่ไว้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นป่าไม้เนี่ยมันมีการเอามาทำเหมืองแน่ๆเพราะมันไม่ต้องซื้อ เราก็พยายามเรียนให้ท่านทราบว่าให้ทบทวนแผนแม่บท ให้ท่านนายกเนี่ยตรวจสอบก่อนว่าพื้นที่ที่ทวงกลับเนี่ยมันมีนายทุนไปรอทำเหมืองอยู่แล้ว มันอาจจะมีการเอาแผนนโยบายของท่านเนี่ยที่สวยงามเนี่ย เอามาทำอย่างอื่นมันมีนัยยะที่สองอยู่ท่านทราบไหม เราอยากให้ ASTV เนี่ยพยายามสะท้อนให้ถึงท่านนายกให้พวกเราด้วย
เท่ากับเขาได้แปลงสัมปทานไปหมดแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เพียงแต่ว่า
เขาพวกเราไปคัดค้านอยู่แต่เรามั่นใจว่าท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมท่านนี่อนุมัติแน่เพราะท่านเพิ่งลาออกจากบริษัทอัครามา3 วันแล้วท่านก็มานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีอุตสาหกรรม
คือผู้บริหาร ของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยท่านก็เคยเป็นกรรมการของบริษัทเหมืองแร่แห่งนี้นะฮะซึ่ง ท่านเซ็นลาออก วันที่ 23 สิงหา แล้วท่านก็มารับตำแหน่งในรัฐบาลที่ 30 สิงหาก็ในแง่ธรรมาภิบาลเนี่ยมันพูดลำบากนะครับว่า ในเดิมทีคนที่ได้รับประโยชน์ตรงนั้นแล้วก็มานั่งในตำแหน่งในรัฐบาลเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นประเด็นที่ชาวบ้านเขาตั้งคำถามกันมากว่าทำไมเอาผู้บริหารท่านนี้เข้ามา เป็นรัฐมนตรี นะฮะประกอบกับเรื่องราวมันเป็นแบบนี้มันก็อดทำให้คนสงสัยไม่ได้หรอกว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
พิษจากเหมืองทองคำที่ชาวบ้านต้องมารับเคราะห์กรรมเมื่อเทียบกับค่าภาคหลวงที่รัฐได้เพียง 2-5% และเพิ่มเป็น 7% ของราคาสินทรัพย์ที่ขุดได้ไม่คุ้มกับชีวิตของคนในชุมชน
ผมว่าทองคำที่มีอยู่ใต้ดินของประเทศไทยตอนนี้ถ้าไม่มีใครทราบก็ควรจะทราบได้แล้วว่ามีอยู่800กว่าตันนะมูลค่ามหาศาลนะครับทองคำที่อยู่ใต้ดินเมืองไทยมีอยู่800กว่าตันนะสำรองอยู่ตอนนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยพูดถึงว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มั่นคงทางเศรษฐกิจหรือไม่เนี่ยเราอาจจะพูดได้เลยว่าทองคำน่าจะเป็นแหล่งอันหนึ่งที่ทำให้ มีเสถียรภาพประเทศเนี่ยมีเสถียรภาพขึ้นมาได้ถ้าเรา ขุดขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าเก็บทองคำเหล่านี้ไว้ในเมืองไทยแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ปัจจุบันนี้เราเก็บค่าภาคหลวงแค่ 7% แล้วก็มอบให้บริษัทที่มาขุด นะครับแล้วเขาก็ส่งออกไปถลุงให้บริสุทธิ์อีกทีหนึ่งซึ่งเป็นทองคำ 99.99% เนี่ยที่ต่างประเทศก็คือทองคำเนี่ยมันไหลออกตลอดนะโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยปีละประมาณ5ตันถึง6ตันตอนนี้5ตันถึง6ตันเนี่ยไปเรื่อยๆถ้าไม่หยุดตรงนี้ผมว่ามันก็น่าจะมีปัญหาในอนาคต
บริษัทที่ได้รับประทานบัตรเหมืองเหล่านี้จะกว้านซื้อที่ดินโดยนอมินีคนไทยที่มีนักการเมืองกลุ่มอำนาจเก่าหนุนหลังนำมาทำโครงการเกษตรบางหน้าแต่ไม่นานก็ผุดเหมืองทองขึ้นทีละน้อยโดยชาวบ้านไม่ทันได้รู้ว่านั่นคือมหันตภัยร้ายที่กำลังคุกคามชีวิตพวกเขาอย่างเงียบๆชาวบ้านได้ร้องเรียนถึงความเดือดร้อนที่ได้รับมานานนับปีต่อหน่วยงานราชการต่างๆแต่ไม่ได้รับความใส่ใจแม้แต่อบต.อบจ.ในพื้นที่ก็ไม่เคยมาเหลียวแลกระทั่งคสช.ยึดอำนาจได้ทราบเรื่องดังกล่าวตั้งคณะทำงานขึ้น5ฝ่ายเข้าไปตรวจสอบจึงได้รู้ความจริงและสั่งให้เหมืองทองหยุดกิจการทันทีคณะทำงาน5ฝ่ายประกอบด้วยตัวแทนชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบตัวแทนจากเหมืองทองบริษัทอัครานักวิชาการจากมหาวิทยาลัยรังสิตและสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตลอดจนข้าราชการฝ่ายปกครองในพื้นที่และเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจทีมนักวิชาการได้ลงพื้นที่เก็บตัวอย่างบริเวณเหมืองทองโดยนายทหารพันเอกดุสิตปุระเสาเสนาธิการจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ให้การดูแลคุ้มครองเนื่องจากมีการข่มขู่ทำร้ายแต่ไม่นานนายทหารผู้นี้ได้ถูกคำสั่งย้ายด่วนออกจากจังหวัดการทำเหมืองแร่ทองคำของบริษัทดังกล่าวขาดความรับผิดชอบไม่สนใจผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมมีการทำ EIA หรือ EHIA เพื่อดูผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมและสุขภาพก็ทำแบบพอเป็นพิธีการกระบวนการทำเหมืองทองทำแบบสุกเอาเผากินใช้การระเบิดหินปูนจากภูเขาแล้วนำหินที่ระเบิดได้ใส่เครื่องย่อยบดละเอียดใส่สารไซยาไนด์เพื่อให้จับตัวทองคำและเงินล่อทองคำออกมาโดยทิ้งกากแร่และสารพิษกองไว้นำทองคำส่งออกไปผลิตเป็นทองคำบริสุทธิ์ที่ฮ่องกงทิ้งให้ชุมชนที่อยู่โดยรอบ 4-5,000 คนเป็นผู้รับเคราะห์กรรม
เร่งด่วนตอนนี้ก็คือในเรื่องของเรามาขอให้ท่านอธิบดีเนี่ยเปิดเผยรายชื่อตามคำสั่งของท่านอธิบดีที่บอกว่าให้บริษัทเนี่ย ไปเอาผู้ป่วยที่มีโลหะหนักในเลือดไปรักษาแนบท้าย EA ซึ่งที่เราต้องการทราบรายชื่อเนี่ยเพราะว่าเราไม่ทราบมาก่อนเลยว่า เมื่อปี 56 เนี่ยได้มีการตรวจเลือด แล้วก็พบว่าชาวบ้านเนี่ยมีโลหะหนักอยู่ในเลือด ซึ่งตอนนั้นคือเขาปิดบังข้อมูลชาวบ้านที่เราได้ตามแล้วก็สอบถามมาในชาวบ้านบอกว่า เขาได้ไปตรวจจริงเขาได้รับการตรวจแต่ว่าไม่เคยได้รับผลกลับมาแล้วณปัจจุบันเนี่ยที่พอมีคำสั่งของท่านอธิบดีลงไป เขาก็ตกใจว่า มีรายชื่อว่าให้เขาเนี่ยไปตรวจอีกไปตรวจซ้ำเพราะว่ามีโลหะหนักในเลือด เขาก็เลยตกใจว่าเขามีโลหะหนักในเลือดเราก็เลยพยายามต้องให้ท่านอธิบดีเปิดเผยรายชื่อ
ให้ชัดเจน
ให้ชัดเจนว่ามันเป็นมาเป็นไปอย่างไรมันแอบแฝงอะไรหรือไม่เพราะตอนนั้น เราทราบมาว่าการตรวจคราวนั้นนั่นเป็นการตรวจเพื่อทำ EHA แล้วมันมีการปิดบังข้อมูลเนื่องจาก ถ้าทำ EHA แล้วตรวจเจอเนี่ย EHA เนี่ยตัวนี้ผ่านออกมาได้ยังไง แล้วการที่ไม่แจ้งข่าวสารข้อมูลให้กับชาวบ้านรับทราบถือว่าเป็นการที่ รุนแรงมาก
เรื่องที่เร่งด่วนที่สุด เพราะว่าพื้นที่มีปัญหาทั้งในด้านสุขภาพ แล้วก็ปัญหาทั้งในด้านสังคม เนื่องจากว่าในพื้นที่เนี่ยพอตรวจเลือดออกมาแล้วเนี่ยเราพบว่าชาวบ้านมี การปนเปื้อนโลหะหนักในเลือด อยู่ในขั้นสูงเนี่ยประมาณถึง400กว่าคน ซึ่งเราตรวจไปแค่700คนเราเจอ400คน นะฮะ แล้วก็มีความผิดปกติของ DNA เนี่ย200กว่าคน ซึ่งก็เรียกว่าน่าตกใจมาก ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลต้องดูแลคนกลุ่มนี้ก่อนเลยนะครับ จะไม่ต้องไปหาสาเหตุเลยว่ามันมาจากไหน หรือไม่ต้องไปเรียกร้องความผิด เรียกร้องเงินจากใคร ตอนนี้เป็นรัฐบาลหน้าที่รัฐบาลโดยตรงที่จะต้องทุ่มเทสรรพกำลัง ทุ่มเทงบประมาณเข้าไปดูแลคนพวกนี้ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากอะไรก็ตาม
ตราบใดที่ผู้มีอำนาจ นักการเมือง และกลุ่มทุนยังเป็นพวกเดียวกัน และมีผลประโยชน์ทับซ้อนก็ยากที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ มีหนทางเดียวก็ต้องขจัดคนพวกนี้ออกไปค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ